ครับเวลาก็ เกือบ6 โมงกว่านะครับวันนี้ ใช้เส้นทาง สงขลาสบายย้อยนะครับ อันนี้ก็ที่นา ที่เทพาครับบรรยากาศตอนเย็นกลับจะนะแล้วครับตอนนี้ เดินทางกลับจะนะ ข้ามทางรถไฟที่เทพา ครับสภาพเทพาในวันนี้ ครับ เพื่อนก็ออกกำลังกายนะครับผมเพิ่งกลับจากภาระ ทำหน้าที่ของพ่อลุงนะครับ เย็นเลยครับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณผอ.ครับผอ.สุนทรอินทเรือง นะครับที่ให้โอกาสในการทำหน้าที่ของผมกับ นายไพสณฑ์ เพชรทรรศนะคนนี้ นะครับได้ทำหน้าที่พ่อลุง ครับตลาด เทพาตอนนี้คือ กิจกรรมเมื่อคืนเล่นดนตรีเสร็จแล้ว คืนนี้ก็คงจะไม่มีแล้วครับกิจกรรมของดนตรีนะครับ เมื่อคืนเล่นเรียบร้อย ไม่มีขีดทะเลาะอะไรนะครับ ของยังขายเหมือนปกตินะครับ คนก็มาจับจ่ายใช้สอย ปกตินะครับในอำเภอเทพา นะครับ เป็นงานของดีของอำเภอเทพานะครับ อันนี้ก็คือสามแยกหน้าอำเภอ นะครับยังขายของปกติครับ ยังมีคนมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ยังขายปกตินะครับ ขายของปกติ ไม่มีการหยุด ในเหตุของโควิดนะครับ ก็ยังนะครับบางคนก็ไม่สวมแมส แต่ก็โอเคครับ ธรรมดาครับของคนที่นี่ นะครับเชื่อมั่น และศรัทธา นะครับเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่ เชื่อและศรัทธานะครับ มีบางคนก็นะครับบางคนก็ใส่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเดินทางกลับจะนะก่อนนะครับก็ให้ดูสภาพของอำเภอเทพานะครับ เหตุการณ์ยังปกติครับขอบคุณมากครับ